จากที่โจไบเดนนะครับประกาศสนับสนุนกมลาแฮร์ริสลงชิงชัยในประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนเนาะอ่ะก็ต้องดูนะว่าจะยังไงต่อแต่ล่าสุดนะครับบิลคลินตันน่ะก็ได้บอกนะว่าเขาก็สนับสนุนกมลาแฮร์ริสเช่นเดียวกันอ่ะต้องจับตาดูนะว่าตกลงเนี่ยเจ๊กมลาแฮร์ริสเนี่ยจะได้รับเลือกจะได้รับการยืนยันไหมเป็นตัวแทนของพรรคเนี่ยไปสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งถ้าเป็นเจ๊กมลาเนี่ยก็จะต้องไปดีเบตต้องไปดีเบตสู้กับโดนัลด์ทรัมป์แต่บอกได้เลยว่าศักยภาพของเจ๊กมลาเนี่ยอลังการกว่าไบเดนแน่นอนค่ะทรัมป์เหนื่อยเหนื่อยกว่าสู้กับกับไบเดนคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยมันคะแนนนำมากหลังจากที่เกิดเหตุไปนะโอ้แต่ก็ต้องมาสู้มาดูว่าเจ๊กมลาเขาจะยังไงแต่ล่าสุดนะเขาออก statement มาละ statement from Vice President Kamala Harris อ่าเจ๊กมลาออกมาละนะเป็น statement อ่ะสรุปใจความสำคัญเลยง่ายๆเลยก็คือรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้รับรองจากประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับสนับสนุนให้ลงชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาจะตั้งใจแล้วก็ถ้าได้รับเนี่ยเขาก็จะสู้อย่างเต็มที่อะสมกับที่ประธานาธิบดีออร์เนสเขานะอืมอ่ะจับตาดูการเมืองสหรัฐอเมริกานะคุณอาอืมสนุกสนาน